จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เวลา 7:30 น.ของวันที่ 29 เมษายน 2568 ที่วัดเชิงท่า อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2568 โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระภาวนาวชิระมงคล วิ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสภณ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมด้วยคณะผู้พิพากษาศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด กรมการปกครอง ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนจากทุกภาคส่วนเข้าร่วม ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ขึ้นกระทำพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ เบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมาร จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระสงฆ์จำนวน 40 รูป และพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 21,999 ตัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมาร ประสูติวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นรัชทายาท โดยสันนิษฐานลำดับแรกตามกฎมนเทียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช 2467